ครับสวัสดีครับมาดูต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ที่ตักปลานะครับ ไม่ใช่ที่ตักปลานะแต่เป็นยอกุ้งนะครับ อันนี้ยอกุ้งก็รู้กันรู้นะครับ ว่ายอกุ้งนะครับ แต่เลี้ยงกุ้งกับปลานิลนะครับ ในบ่อเดียวกันนะครับ เลี้ยงในบ่อเดียวกัน แต่อาหารไม่ให้กินร่วมกันนะครับ เรามีตาข่ายกั้นอยู่นะครับ เราอาหารใส่ยอ แล้วก็มีตาข่ายกั้นอยู่นะครับ อย่าให้ปลานิลรบกวนนะครับ อย่าให้ปลานิลรบกวนอาหาร อาหารก็จะไม่สูญเสียนะครับ มีสมาชิกถามมาว่าบ่อหนึ่งไร่ใส่กุ้งเท่าไหร่ใส่ปลาเท่าไหร่นะครับบ่อหนึ่งไร่ใส่กุ้งประมาณ10,000นะครับ ใส่กุ้งประมาณ10,000ใส่ปลาประมาณ 2,000 นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ 10,000 15,000 ปลา 2,000 2,500 3,000 แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่อย่างน้อยต้อง 2,000 นะครับ จะได้เยอะหน่อย คิดเป็นยอดเดินให้นะครับบ่อหนึ่งไร่ กุ้ง10,000นะครับ100 ตัวจะได้1 ตัน ถ้าโลละ100ได้แล้ว10,000นะครับ ถ้าราคาดีๆหน่อยก็ได้เยอะหน่อยนะครับ ปลา 2,000 ตัว ตัวละ1 กิโลนะครับ ได้ประมาณ 2,000 2,000 คูณ50 บาทนะครับ2 10ได้แล้วก็รับ100,000นะครับ ถ้าเยอะๆหน่อยก็เดี๋ยวปลาเยอะๆหน่อยบ่อ2 ตัน 3 ตัน 4 ตัน 5 ตันก็ได้เยอะไปหน่อยนะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แบบพอเพียงเลี้ยงมาไม่เครียด ได้ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ อยู่ได้ แน่นอนเลยนะครับ ไม่เครียด โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ